สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ปัญหานะครับสำหรับกระทะนะครับที่ดำนะครับ ก็ ขัดนะครับ ไม่ออกครับ เพราะว่ากระทะเขาใช้งานไปนานแล้วมันไหม้นะครับ เราก็มีวิธีนะครับ ขัดกระทะ นะครับ ให้ขาวนะครับง่ายๆครับ โดยที่เราก็ไม่ต้องไปหา อุปกรณ์จากที่อื่นนะครับ เราก็จะใช้เป็นเครื่อง แบบนี้นะครับ เป็นผงปรุงรสนะครับ จากในครัวเรือนเราเนี่ยนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ เทน้ำลงไปนะครับ เราก็จะขัด แบบนี้ครับ แล้วก็ ทำการ ละลายน้ำนะครับ ละลายก่อนนะครับ ก็เช็ด เพื่อที่จะเคลือบไปก่อนนะครับ ให้เขา ได้ทำปฏิกิริยากับ คราบดำๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมา ทำการขัดทีหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า เราขัดจะออกไหมนะครับ แล้วก็น้ำที่เราเห็นอยู่นี้ครับ ก็จะกลายเป็นสีดำครับ เพราะว่า สิ่งสกปรกนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ ก็เป็นการขัดกระทะนะครับ ก็ไม่ จำเป็นต้องเป็นกระทะนะครับ เป็นหม้อนะครับ หม้อดำๆก็ขัดออกนะครับ คือขัดออกแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการเคลือบ ผิวกระทะเราด้วยนะครับ ให้ มีความเงานะครับ เงางามนะครับ เงาใสนะครับ ครับ หลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้นะครับ 5 นาทีครับ เราก็จะมาทำการขัดเลยนะครับ ก็จะ นี่ครับ ก็จะขาวไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าขัดออกนะครับ ขาวเลยนะครับ ขัดออกง่ายมากนะครับ นี่ครับ มันก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าคราบดำเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะหลุดนะครับ ถ้าเรา นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ผงปรุงรสนะครับ ก็ขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับ หรือออกแต่ก็ช้านะครับ เพราะว่าคราบเขาฝังแน่นเลยนะครับ นี่ครับก็ ออกเรื่อยๆนะครับ เราขัดนะครับ อยู่ที่เราจะ ทำการขัด ใช้เวลานานหรือไม่นานนะครับ ถ้าเราขัดไปเรื่อยๆเขาก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบดำๆออกมานะครับ นี่ครับแล้วก็ขัดไป เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าคราบดำๆเรานะครับ ก็หลุดออกนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราขัด จนรอบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะ น้ำมาล้างดูนะครับว่า จะสะอาดแค่ไหนนะครับ นะครับก็จะเห็นว่าน้ำที่เราขัดนะครับ ก็ดำนะครับ ก็เป็นคราบสกปรกที่หลุดออกมานะครับ นี่ครับเราก็มาล้างทำความสะอาดดูนะครับ หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยครับ เราก็จะนำ น้ำยาล้างจานมาล้างอีกรอบนึงครับ เพื่อขัด สิ่งสกปรกนะครับ ที่เราขัดออกมานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราล้างนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาล้างจานล้างอีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะได้กระทะ ที่ ขาวสะอาดแล้วก็ใหม่เอี่ยมนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ ก็เป็นการใช้ผงปรุงรสนะครับ ในการขัดทำความสะอาดนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ถือว่า ทำการขัดออกแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ